พิธีลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา นายฉัตรชัย อุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ลงพื้นที่ถนนสายบ้านท่าลาด หมู่ 3 ตำบลควนขนุน อำเภอเขาชัยสน เพื่อเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง โดยมีผู้นำท้องถิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านให้การต้อนรับ โครงการพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย เป็นโครงการดีๆ ของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน แขวงทางหลวงพัทลุง ร่วมมือกับบริษัท ธนชาตประกันภัย จำกัด(มหาชน) ที่เดินหน้าสร้างถนนปลอดภัยปี 3 สร้างไปแล้วกว่า 200 ชุมชนทั่วประเทศ โครงการพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย เป็นการแก้ปัญหาจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุในชุมชนบ่อยครั้ง โดยจะมีการเพิ่มป้ายจราจรทางม้าลาย การขีดตีเส้น แบ่งเลนให้ชัดเจน เส้นชะลอความเร็ว สัญญาณไฟกระพริบต่างๆ โดยเฉพาะจุดที่อยู่ใกล้โรงเรียน เพื่อลดความเสี่ยงและสะดวกในการใช้เส้นทางเพิ่มขึ้น News24 สถานีประชาชน สิริขวัญ สังโอภาส ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน